ไปครับผมเจ้าเดิมพามา อย่างว่าต่ำๆเดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ต่ำๆ กรอบป่าล้างป่ารกครับผมป่ารกล้างอยู่ อยู่ต่ำๆ อืมต่ำๆจริงครับผม แต่ต้นเล็ก ต้นเล็กหน่อยนึง เดี๋ยวหาที่วางกล้องตรงนี้เลยครับ ไปหาที่วางกล้องก่อน
ผ่านขึ้นแล้วครับ
ท้ายอยู่นั่นแหละ
อ่อนๆได้แล้วเนาะ ต้องไปซื้อต้นแก่
นี่รอยจับน้ำเยอะ
ป้ายังกล้าเห็นต้นกระถินอ่อนๆเนาะ น้ำแวบ
ล่างแล้ว
จะล่างแล้ว
คุณตามีน้ำไหมเนี่ยตาเนี้ย
เมื่อวานผมเอาลังใหม่ๆมันมีน้ำดิ
อืม
ลังใหม่ๆมันมีน้ำเด้เมื่อวาน
อืม
วันนี้มันลังเก่าเว้ย
ลังเก่าเร็ว
เออนั่นมันขาวจั๊วเว้ย
เออ
สู้สู้พึ่งสู้พึ่งใหม่ไม่ได้เนาะ
อืม โอ้บึงเก่ามันน่าจะเอาน้ำเลี้ยงลูกมันแหละ
นี่ ผมเอาเมื่อวานใหม่ๆมีน้ำไหม ก็เมื่อวานเอาอยู่แท่งน้ำเอาผมก็ไม่เห็นเอาน้ำมันผมก็ให้หมอหมดเลย
อืม
ผมเอาแต่ลังไปให้ยายแหวน
โอ้ย น่าลืมเอาถุง
โทรศัพท์อะไรความร้อนขึ้นเร็วแท้
เออ มันร้อนขึ้นอย่างไรวะ มันตกหลายทีแล้ว เดี๋ยวให้โรงเรียนสารศาสตร์เอ้โรงเรียนเอ้นาฏศิลป์ก่อน ตกมันก็
อืมจะบินมาต่อยทำไมล่ะ
หรือมันขยาย
เรียนแล้วเรียนแล้ว เรียนคนเรียนล่างแล้ว
โอ้โหไอ้พื้นที่ที่ตัวที มีอยู่ เห็นว่ากระไดเดี๋ยวก็ไปตัดลังก่อน เหลืออยู่หน่อยนึงปล่อยมันใช่ไหม
อืม
มีสั้นกระดึกขึ้นไป
พอแล้วทำนั้นละ พี่ตาเรียนผมแล้ว
เดี๋ยวนี้
โอ้เรียนผมหลายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลังก่อน
เต็มตัวแล้ว
อะไรก็
ไม่ได้จุดกวนเนาะ ไม่มีครบอย่างงี้แหละ ได้กินเหรอเออเต็มมือเลยกันนี่
ไปก่อนเลยทั้งนั้น
วางเนาะ วางเนาะ หืม
ไปต่อรังสองครับ โทรศัพท์เครื่องนั้น ร้อนมาก น่าจะพังหรือมั้ง รังนี้ก็อยู่ข้างทางครับผม เดี๋ยวไปเจอกันบนต้นครับผม ต้นกระถิน
ประมาณ
มาถึงรังแล้วครับผมพี่น้อง ผึ้งอ่อนเนาะ ไม่มีที่วางกล้องเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางกล้องแป๊บ
นี่อยู่บ้านที่นู่น
เดี๋ยววางกล้องแป๊บ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเด้อ มุมกล้องไม่มีเลย
จังหวัดจังหวัดแล้วออก
โอ้น้ำสวยอยู่
ฮะ
น้ำสวยอยู่อันนี้
นั่นน่ะพึ่งใหม่มีน้ำจังหวะ
เออรังอ่อนรังอ่อนน้ำสวยว่ะ
เมื่อวานผมเอาอย่างนี้เลย
เออ
แต่กระดาษตัวนี้เยอะหน่อย
อืม
มีน้ำยังวะ
บัดรังเก๋ไม่มีน้ำเลย
เออ แต่ว่าอันอันอันสามลังนั่นหัวน้ำอุ้มยังใหญ่เลยเนาะ
เนี่ย
ปุ๊บปุ๊บติ๊กติ๊กเลยเนาะ
ทรงทรงทรงตูมเลยใช่ไหม
ทรงตูมเลย
<laughs>
ทรงเดือนห้าเลยน่ะ
เออ
แต่ว่าดอกงิ้วอยู่กับมันเต็มต้นน่ะ
เออ ได้ขี้ผึ้งอีกแล้ว <laughs> เซียนขี้ผึ้ง
แต่มะพร้าวมันไม่ดีตกที่ไปตกไปเจ้าของใหม่นี่นะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาควรจะพูด
วันหลังผมไม่มากับมา ถึงกำหนดจะ สิบกว่าวันต้นเลยนะพอเอาแล้ว
โอ้ไม่กล้ามาดอก
ทำไมล่ะ
ที่เขาเยอะพูดเว้ย
เอาเขาเลยนั่นดอกเยอะสิ นี่จะบ้านั่นแหละ
เดี๋ยวจะเหมือนโถนั่นอีก
ยิงอีกเนาะ
โอ้ลงต้นได้ตึงพะนะ
ขอโทษได้อ้วนเลย ดูมาครับอ้วนเลยก่อน
หลังนี้พอได้น้ำครับผมไปลงกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หาอยู่หากินตามบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับผม ยากๆง่ายๆกำลังจะไปเขาโทรตามครับผมอยู่ในเกาะ อยู่ในเกาะไปดูกันไปเดินนำหน้าแล้ว อยู่ในเกาะในป่า เหมือนเดิม หน่าอยู่นกกิ่งอุ่นตุนอินเตียน
ไหนนี่นะ
นั่นเลย
โอ้ยปีตายนี่ผมเอาอยู่ต้นนี่แต่จะพูดเลาะคือตายนี่
นั่น เอาไปเบิดแล้ว
ปีกาย
นี่ข้างโค้งครับผม อุ่นตุ้นเลย ลุ้นครับผมจะมีน้ำหรือเปล่า อ่า โอ้ รังใช้ได้อยู่แต่มันจะลื่นเนาะ มันจะลื่นนิดนึงเอาเอาปีนปีน มาถึงรังแล้วครับผม นี่แต่ยังไม่โดนควน ยังไม่โดนควนหาที่ตั้งกล้องก็ไม่มีอีก เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับผม ก็พอได้น้ำอยู่ครับผม น้ำเต็มหลอดอยู่ ลังก็ขอเหมือนเดิมครับผม ลังขอเหมือนเดิม ไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผม ขอตัดเลย ก็เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว ครับผม ลืมถุงเหมือนเดิม ลืมถุงเอาไว้กับไว้กับรถ ดีมีถุงหูหิ้ว ใส่ขนมมากิน ลังก็ขอเลยนะครับผมลังก็ขอเลย ไป ลงกันครับผม
นี่ก็เป็นกล้วย
อืมนี่ก็ต้นกล้วยเดี๋ยวไป อยู่ไกลไหมเนี่ย อยู่ข้างของอยู่พี่น้องเลย ไม่รู้จะตั้งกล้องได้บ่เด้อ ไหนวะ ไหนพึ่ง
เนี่ยถ้าไปตั้งกล้องฝั่งคนดีเองเนาะ
มองไม่เห็น
ลงไปนี่เถอะ ลงไปทางต่ำเห็นชายรัง
เดี๋ยวไปตัดใบตองก่อน หลังลัง หลังใหญ่ครับผมยาวเป็นเมตรกว่า คราวนี้เครือมันเยอะน้ำก็ไม่มีครับผมน้ำก็ไม่มีก็เลยขอแต่ลัง พอได้ค่าน้ำมันครับผม ไป ตัดเอาลังค่าน้ำมันครับผม เป็นน้ำด้วยข้างล่าง เฮ้ย ขึ้นเหนื่อย ตัดเอาลังครับผมเพื่อนขับรถมาเจออีกสองลังครับผม เจออีกสองลัง ข้ามคลองเดี๋ยวไปดูกันครับผม นู่นตรงข้ามคลองไปครับผม มองไม่เห็นมันอยู่ในหลืบ นะหลืบตรงนี้แหละสองลังติดกันเลย เออสามลังอยู่กิ่งนี้อีกลังหนึ่ง อยู่ใต้เขาลงไปดูแล้วสามลังครับต้นเดียว ไปทำครบ ทำครบแล้วจะได้ข้ามน้ำไปครับผมเพราะว่าไม่มีที่ข้าม ต้องลอยน้ำข้ามไป ทำครบครับผมข้ามน้ำครับผม ผึ้ง อยู่ตรงกระซอกนี้ลังหนึ่งแล้วตรงนี้ลังหนึ่ง แล้วก็ลงมา นี่ลังหนึ่ง นี่ ไปขั้นแรกเราก็ข้ามน้ำก่อน <laughs> ไม่รู้ลึกไหมนี่ ข้ามน้ำมาแล้วครับผมน้ำแค่คอนี่ <laughs> ไปดูผึ้งกันครับผม น้ำ มาจากฝั่งนู้น เพื่อน นู่นผึ้งครับผม ไม่มีมือขยายหรอกนี่รังต่ำรังบนสองรังอยู่บน อุ๊ยอุ้ยเตะไหม ไปครับผมก็มาถึงรังแรกแล้วครับผมนี่รังแรก นี่รังแรก แต่ยังไม่เปิดดูหัวหน้ามันครับผม รังแรก นู่นรังสอง รังสอง นี่รังสาม รังสามตรงนี้ ไปครับผม ปัดรังแรกก่อนครับผมรังครับผมรังนั้นตีเสร็จแล้วไม่มีที่วางกล้องครับผมไม่มีที่วางกล้อง นี่เหลือสองรังนี่หนึ่งรัง แล้วก็นี่นี่หนึ่งรัง ตีเลยครับผมไม่มีที่วางกล้องครับผม
ไอ้รังตัวขาวๆกับรังเหลือง
ขามของมาแล้วครับผมตีเรียบร้อยสามรังต้นเดียว ไม่มีที่วางกล้องให้ดูเลยครับผมเห็นแต่พุงฉี่พุงอ่างหลัง <laughs> พากันขามคลองไปครับผม ลังก็ขอนะครับผมหาอยู่หากินตามบ้านนอกเราก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมหาอยู่หากิน ก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับผม